สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสาวหวึ่ง Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะ สาวหวึ่งก็กับเบาหยองมาทานข้าวนะคะ ที่ร้านชมทุ่งอยู่ที่หทัยราษฎร์กรุงเทพมหานครนะคะ เดี๋ยวให้ดูเมนูอาหารวันนี้นะคะ ก็จะมีไข่ตุ๋นไข่ตุ๋นหม้อไฟ มีกุ้งมีปลาหมึกด้วย แล้วก็มี อันนี้คือหมูสามชั้นคั่วเกลือนะคะ แล้วก็มี ยำปลาหมึก แล้วก็มีข้าวผัด ข้าวผัดยังมาไม่ถึง แล้วก็มีกาแฟเย็นน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆนะคะ คุณผู้ชม สาวหวึ่งก็เลือกนั่งอยู่ข้างในนะคะ โซนข้างใน โซนข้างนอกก็จะเป็น ตรงโซนริมทุ่งนา ตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้ว ก็ถือว่าบรรยากาศก็ดีนะคุณผู้ชม มีที่นั่งเยอะมาก เป็นซุ้มๆ ก็แล้วแต่เราจะเลือกว่าจะนั่งตรงไหนนะคะ ส่วนน้องพนักงานก็บริการดีมากๆเลยค่ะ
ไปทำอะไร
ข้าวผัดปลาหมึกมาแล้ว
โอ้ยสงสัย สงสัยมาหลับอีกฝุ่ยกลับ กรุงเทพ นี่แม่นอยู่ เดือนกุมภาแต่เดือนกุมภา วัน
คุณผู้ชมเดี๋ยวสาวหวึ่งพาชมบริเวณรอบๆนะคะ บรรยากาศภายในร้านนะคุณผู้ชม ตรงนี้สำหรับนั่งชิลๆชมทุ่งนะคะ ตอนนี้ อ่า น่าจะเขาเกี่ยวข้าวไปแล้ว นี่ถ้ามีต้นข้าวเนี่ยบรรยากาศดีสุดๆเลยคุณผู้ชม เบาหยอง ร้านก็ ถือว่าโอเคอยู่นะคุณผู้ชม ใหญ่พอสมควร อะไรนะ เออ โอ้โห ตรงนี้ก็จะเป็นภายในร้าน ก็จะมีโซน เขาเดินมาทางนี้ดีกว่า เดี๋ยวสาวหวึ่งพาเดินไปดูฝั่งนี้ดีกว่า ก็มีรถเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เข้ามาทานอาหาร ตอนนี้นะ ลานจอดรถก็จะอยู่ข้างหน้านะคุณผู้ชม โอ้แดดแรงค่ะวันนี้ นี่นะคะ ชื่อร้านกินเตี๋ยวชมทุ่งหทัยราษฎร์ยี่สิบสองนะคุณผู้ชม มีตู้โทรศัพท์ด้วย คลิปนี้สาวหวึ่งก็ขอบคุณผู้ชมนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ